4 วิธี move on หลังหย่าเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิม ก่อนไปรับชมฝากติดตามเล็กพัชรินให้ด้วยค่ะ 1. โฟกัสที่ตัวเอง รักตัวเองให้มากขึ้น ดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอก ออกกำลังกาย แต่งตัวให้ดูดี ทำสิ่งที่เคยอยากทำแต่ไม่มีโอกาสได้ทำ เช่น เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือว่าท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ ที่เราชอบค่ะ 2. สร้างอิสรภาพทางการเงิน และวางแผนอนาคต เราต้องบริหารการเงินให้มั่นคง วางแผนเก็บออม หรือว่าลงทุนเพื่อสร้างความมั่นใจในชีวิต สร้างรายได้ด้วยตัวเอง เพื่อให้รู้สึกว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ 3. อยู่กับคนที่ให้พลังบวก และหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ คบเพื่อนหรือว่าคนที่สนับสนุนเรา ให้กำลังใจเรา และสร้างแรงบันดาลใจให้เราค่ะ และหลีกเลี่ยงการกลับไปหาความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเจ็บปวดนะคะ 4. เปิดใจและใช้ชีวิตให้เต็มที่ค่ะ มองการหย่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่จุดจบ ใช้โอกาสนี้นะคะ ในการที่เราจะค้นหาตัวเอง ทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาค่ะ การหย่าร้างไม่ใช่ความล้มเหลวของชีวิต แต่เป็นโอกาสที่จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตที่ดีขึ้น และเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดค่ะ